ไปแหวก
อันนี้ไม่ได้แวะ อันนี้เขาส่งมาอีกทีนึงอะครับ
ส่งมาที่ไหน
ส่งมาจากนครปฐมเขาคนเนี้ยเขาเป็นคนให้เราหา เราก็หาให้อะครับ โดยที่เราก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน
อืม
ว่าอะไรอะครับ
นี่ก่อนไม่โทรศัพท์มือถืออ่ะนี่ก่อนนี่ก่อน
มือถือพี่บอกว่าพอดีพี่สั่งซื้อสิ
อ๋อ
มีอาวุธไหม
ไม่มีครับ
มีปืนไหม
ไม่มี
เปิดดูหน่อยนะนี่ซิมอะไรลงทะเบียนยัง
เออ ลงแล้วเป็นของตัวเองครับ เพราะว่าตัวเองขายเบอร์มงคลด้วยไงครับ
อ๋อ อ๋อไฟเบอร์มงคลไม่เป็นไรนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวว่ากันที่แต่ว่าถูก
คุยตั้งแต่วันไหน
อืมครับเขาลงในชื่อเขาอะครับ
แต่ลงมาแล้วใช่ไหมนี่ลงทะเบียนพร้อมใช้ใช่ไหม
ลงมาแล้วเขาบอกว่าแจ้งลงแล้วอะครับ
เอาลงแมวเต็มเลยขนหมาเต็มเลย
เครื่อง activate
นี่ไง
อันนี้เป็นของดีแท็ที่ต้องยังไม่ได้ลงทะเบียน
ใช่ไหม
แต่อันนี้อันนี้จะเอามาคัดเบอร์สวยครับ
รู้ได้ไงว่ายังไม่ลง แล้วเนี่ยนี่ลงแล้ว
เพราะว่าอันนี้มัน อันนี้เป็นลงแล้วแต่ลงชื่อตัวเอง รอทำยอดจริงเพราะว่ามันจะไม่มีเบอร์จากหน้าซอง
อ่ะไม่เป็นไรบอยเราเคเคกันดิ
เราต้อง act ก่อนแล้วก็ถึงจะได้เบอร์
แยกหวยรางวัลที่หนึ่งเก็บแล้วกัน
ตัวนี้แอคยัง
อันนั้น หมดอายุแล้ว เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงวันเลี้ยงไม่ทันหมดเลย
นี่เครื่องแอคหมดเลย
อ่า activate มา
บัตรประชาชนมีไหม
นี่ก็
นี่ครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยเอาบัตรประชาชนหน่อย
นี่ใช่ใช่หมดเลยเนี่ยสั่งมา
อ่าเก็บแล้วเต็มเลยเครื่อง activate
พี่เอาออกต่อเครื่องเอาเอาเอาให้พี่ไป
อืม
หืม
อันนี้อะไรป้ายนี่ก็ใช่
ใช่ครับ อันนี้ก็ยังเป็นเอามาสุ่มอันนี้เหมือนกันครับ
อ่าไม่รู้อ่ะ แกะ
ซื้อเอามาสุ่ม
อ่ะเชิญเชิญ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาต
เกี่ยวหรอกเราซื้อมาเราพร้อมใช้เอง
ไม่เคยเช็คครับ เพราะว่าเอามาถึงก็นั่นไปเลยเพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง stop ได้ไหมพี่ขึ้น
ด้วย
แต่เราก็รู้ใช่ไหมว่าลงมาแล้ว
หมายเลขโทรศัพท์ อ่าดีแทค
แต่เราทราบอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับของของเขาเขา
อ่า ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หกหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสองสามลงทะเบียนด้วยบัตรลงท้ายด้วยศูนย์สี่หนึ่งห้า
เขาเขาแจ้งอยู่แล้วครับ อ่าใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นของของโดยตัวเองครับ
นี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าลงทะเบียนของทะเบียนตัวเองนะครับ
ตัวนี้จะเป็นของตัวเองครับ
อันไหนกล่องไหน
นู่นเซ็ตนู้นครับ
เออเอา
อันนี้ยังไม่ได้ลง
ลอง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 แสดงให้ดูหน่อยได้ไหมว่าทำไง activate ยังไง มันเร็ว
อันนี้คือของตัวเองนะที่เป็นเบอร์มงคลนะคะพี่
อ่าโอเค
อันนี้คือจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้อง
อืม
แล้วก็เวลาขายก็มีการเปลี่ยนชื่อให้ลูกค้าถูกต้อง
ลงแล้ว
อืม
เป็นเบอร์ที่แบบอ่ะลูกค้าซื้อมาจากหน้าเว็บ อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม อันนี้เราก็ไปโอนสิทธิ์ที่ทูทำเรื่องที่ทูโอนให้ลูกค้าเอาลูกค้าโอนตังค์แล้วก็เนี่ยลูกค้าก็จะแจ้งมาว่าจะไปรับซิมที่ทู
อืม
แล้วก็แจ้งไปทำที่ทูแล้วก็จะมีเลขลูกค้าก็เป็น แต่ถ้าเป็นของดีแท็ก็จะมี
อันนี้คือซื้อเบอร์ต่อเบอร์ ลูกค้าคนหนึ่งก็เบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยอ้าวไม่ได้ลองแล้วปกติ
ใช่ครับใช่ครับใช่
activate ผ่านเครื่องไหน
ผ่านเครื่องนู้นแต่แบบมันหมด
อ้าว
เพราะว่าอันนี้ไม่ไม่เคยใช้เพราะว่าซื้อ
เครื่อง
ก็เอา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 เครื่องที่นั่นนี่
มาแล้วยังไม่ได้ใช้
เอาเครื่องที่เคยใช้งานนะ
เอาเครื่องที่เคยใช้อ่ะ
อันเนี้ยเครื่องเนี้ยเคยใช้ครับ
เออเอา
แต่แบตมันไม่เข้า
แบตไม่เข้าเปลี่ยนแบตเอาเครื่องนู้นใส่อ่ะเหมือนกัน
เปลี่ยนแบบนี้ใส่ได้ไหม
แล้วเปลี่ยนแบบ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
เออรุ่นเดียวกันอ่ะเปลี่ยนไปครับ
ระวังขี้หมาเลย
อันนี้คือเหมือนเราทำยอดให้ดีแทคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงคูปองเซเว่นออกมา
เยอะมากเลยครับ
หมื่นซิมนะครับ
อ้าวเสียเอ้ยตรวจยึดมันต้องมีโทรศัพท์มือถือที่ใช้ขาย